เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota vios ครับตัวท็อป ไอเวอรี่ ภายในสีครีมลายไม้ สวยเลยนะครับ สีสันยังเงาวิ้งวับทั้งคัน ไฟหยักแล้วครับไมล์ได้เช็ดแล้วเป็นโฉมไฟหยักแล้วรอๆเครื่องเกียร์ดีครับใช้ได้ปกติเกียร์ไม่ต้องรอออกตัวได้เลย เกียร์ดีมาก แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนครบๆกับราคาถูกๆเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ขี่ใช้งานขี่เที่ยวเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เล่มเอกสารชุดโอนเจ้าของมีให้ครบ สนใจติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในสวยหรูครับ โทนสีครีม เบาะหนัง ตัดแผงสวิตช์แผงคอนโซล ตัดลายไม้ด้วย พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีนะครับ สนใจสามารถสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ